สื่อของอังกฤษอย่าง เดลี่เมล์ รายงานว่าทัพปืนใหญ่อาร์เซน่อลเจรจาปล่อยตัวกรานิต ชาก้า ไปให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้ว ค่าตัวอยู่ที่ราคา ยี่สิบห้า ล้านยูโร เป็นค่าตัวที่แพงขึ้น สิบ ล้านยูโรจากการยื่นคราวก่อน อาร์เซน่อลสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึก premier league อังกฤษ ได้ตกลงปลงใจปล่อย กรานิต ชาก้า กองกลางของทีม ย้ายไปลีกบุนเดสลีกาเยอรมันกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้ว ซึ่งในรายของชาก้า อาร์เซน่อลเองก็ไม่ได้ขัดขวางการย้ายทีมแต่อย่างใด เพียงแต่ก่อนจบฤดูกาลทางอาร์เซน่อลเอง ต้องการหานักเตะมาแทนชาก้า และดูข้อเสนอและราคาที่เหมาะสมและสโมสรพึงพอใจ อาร์เซน่อลได้มีการวางแผนในการจัดทีมอย่างรอบคอบ ทั้งการซื้อนักเตะใหม่อย่าง ไคฮาแวร์ต และเดแคลนไรท์ เพื่อทดแทนนักเตะที่จะย้ายทีมอย่างกรานิต ชาก้า แน่นอนว่าการจัดทีมในวันนี้นั้นต้องมีการวางแผนและปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ต่างๆอยู่เสมอ การมีนักเตะใหม่เข้ามาในทีมนั้น ไม่เพียงแต่เพิ่มพลังและความสามารถให้กับทีม แต่ยังช่วยให้ทีมมีความเกิดการแข่งขันภายในทีม มีความสร้างสรรค์ ความหลากหลายในการเล่น และทำให้สามารถปรับแผนการเล่นได้มากขึ้น อาร์เซน่อลได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมในการปล่อยกรานิต ชาก้าไปยังเลเวอร์คูเซ่นด้วยราคา ยี่สิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ เก้าร้อยห้าสิบหก ล้านบาท สิ่งนี้ถือเป็นการขับเคลื่อนที่ดีของอาร์เซน่อล เพราะการต่อรองในการย้ายทีมของนักเตะ โดยเฉพาะนักเตะสำคัญจำเป็นต้องมีการประเมินว่านักเตะมีคุณค่าเท่าไรทั้งในด้านทางการเล่น และด้านทางการตลาดที่จะทำเงินให้สโมสร